ค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ และเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะครูเดียมีนิทานสนุกๆมาอ่านให้เด็กฟังกันด้วยนะคะ ชื่อเรื่องว่า พ่อครับแม่ครับอยู่ไหนครับ ตุ้มต่ำตุ้มต่ำตุ้มต่ำปลาครับว่ายน้ำต่อมแต้มแจ่มใส แม่ครับว่ายคู่พ่อครับ ตามด้วยลูกครับว่ายมาว่ายไป เจอใครทักทายสวัสดีตัวนู้นตัวนี้ยิ้มให้ยิ้มให้ ทุกตัวแหะหะเฮฮาครับน้อยเชิดหน้าเชอะไม่สนใจ ค่อยๆโบกคีบหน่วยหน้าเตะท่าวางมาดเก๊กใส่เก๊กใส่ ใครทักก็ทำเฉยเฉยไม่เอื้อนไม่เอ่ยไม่สนใจใคร คิดเองเอออเอาเองว่าตัวนี้เก่งเชิดไว้เชิดไว้ว่ายน้ำก็เก่งเก่งเก่งเรียนเจ๋งเจ๊งเจ๋งเก่งกว่าตัวไหน หน้าตาก็หล่อล้อหล่อผิดแม่ผิดพ่อหล่อกว่าใครใคร รูปทรงก็เช้งกระเดะดูเชะดูเชะมั่นใจมั่นใจ ผิวขาวเกล็ดเงางามแงะฮะฮะแฮะแฮะมั่นใจมั่นใจ กลางตัวสีส้มกลมโตโอ้โหโอ้โหตัวเด่นกว่าใคร ตัวอื่นเนื้อตัวเปรอะเปื้อนเลอะเละเทะเลอะเทอะวิดูไม่ได้ เหลืองเหลืองแดงแดงดำดำว่ายอยู่ในน้ำวิดูไม่ได้ เพื่อนทักครับน้อยยักท่าเชิดคอชูหน้าเพื่อนพาหมั่นไส้ ทุกตัวหันหน้าเมินหนีนิสัยไม่ดีแวะคบไม่ได้ พ่อเตือนเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนเบื่อครับน้อยไม่เชื่อเชอะช่างปะไร แม่เตือนกี่ทีกี่ทีครับน้อยว่ายหนียิช่างปะไร มัวแต่เตะท่าทำหล่อพ่อแม่ไม่รอว่ายไปไกลไกล ว่ายน้ำเออเรอเออเต๋อตกใจหราเหลออะเอออยู่ไหน แงะดูอยู่ที่ไหนนะพ่อจ๋าแม่จ๊ะอยู่ไหนอยู่ไหน ครับน้อยหันซ้ายหันขวาหันหลังหันหน้าไม่เห็นใครใคร ท้องน้ำ ดำมืดตึ๊ดตือกลัวกลัวฮือฮือทำไงทำไง ครับน้อยใจวูบหายว่าพ่อครับแม่ครับอยู่ไหนอยู่ไหน เพื่อนเพื่อนเห็นแล้วสงสารจึงส่งสัญญาณช่วยไหมช่วยไหม แดงแดงเรืองเหลืองเคืองครับไม่ช่วยละครับช่างเขาปะไร ดำดำพูดซ้ำย้ำว่าเพื่อนกันนะหน้าช่วยหน่อยได้ไหม ทุกตัวต่างจ้องมองตาแล้วผายยักหน้าเอ้าช่วยก็ได้ ครับน้อยหน้าจ้อยยิ้มเจื่อนว่ายตามเพื่อนเพื่อนซึ้งใจซึ้งใจ ถึงบ้านโผกอดแม่พ่อพี่ๆมารอ เคลียร์คอใกล้ๆ ลูบหน้าลูบตาลูบหัวครับน้อยซุกตัวอกแม่อุ่นใจ แดงแดงเรื่องเหลืองดำดำตุ้มต่ำตุ้มต่ำภูมิใจภูมิใจ คอเอียงส่งเสียงแจ้วแจ้วครับน้อยรอดแล้วขอบใจขอบใจ ยกโทษเถอะนะเถอะนะอย่าโกรธเลยนะได้ไหมได้ไหม ต่อไปจะไม่เย่อหยิ่งสัญญาจริงๆเชื่อเถอะเชื่อได้ ทุกตัวต่างจ้องมองตาแล้วพายักหน้าก็ได้ก็ได้ค่ะก็จบลงแล้วนะคะสำหรับนิทานเรื่องพ่อครับแม่ครับอยู่ไหน อยู่ไหนครับเห็นไหมคะเด็กๆไม่ว่าเพื่อนจะมีลักษณะอย่างไรเราไม่ควรดูดูถูกเพื่อนนะคะเพราะทุกตัวต่างเกิดมาไม่เหมือนกันนะคะเราต้องดูที่จิตใจเพราะทุกคนมีน้ำใจให้แก่กันค่ะค่ะวันนี้ครูเดียขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะและพบกันใหม่ในเรื่องต่อๆไปค่ะสวัสดีค่ะ